วุ้นผงตราโทรศัพท์กับเมนูทำง่ายถ่ายรูปสวยวันนี้ ขอเสนอเมนู โดนู้ดเดิ้ล เมนูเหมาะสำหรับการปิกนิก เริ่มต้นโดยการเตรียมวุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้ากรัม จากนั้นตั้งเตาและต้มน้ำจนเดือด นำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาติที่ชอบลงไปต้มจนเส้นสุก ใส่ผงวุ้นที่เตรียมไว้ลงไปต้ม และใส่เครื่องปรุง ต้นหอมซอย และคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วยกลงจากเตา ใส่ลงไปในพิมพ์ที่เตรียมไว้ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีแล้ว แกะออกจากพิมพ์ ใส่จาน โรยต้นหอมซอย เท่านี้ก็จะได้โดนู้ดเดิ้ล เมนูสำหรับการปิกนิกที่ทั้งอร่อย และถ่ายรูปสวย